โจอี้ยังคงอยู่ที่โครงการ ASPIRE รัตนาธิเบศร์เวสตันนะครับ ขอพามาดูห้องตัวอย่างกันบ้าง ความเจ๋งของที่นี่ก็คือ เอ พี ร่วมมือกับ IKEA Design คัดสรรเฟอร์นิเจอร์คุณภาพ pattern สวย ดีไซน์ดีให้เฉพาะโครงการนี้เท่านั้น ลูกค้าจะได้เฟอร์ IKEA แบบนี้ไปเลย เรียกว่า Exclusive สุดๆเลยครับ ที่นี่ให้เฟอร์นิเจอร์ IKEA และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบชุด ที่ทุกคนแค่ลากกระเป๋ามาก็เข้าอยู่ได้เลย มีห้องให้เลือกตั้งแต่ one bed two bed กับการดีไซน์พื้นที่แบบ free space ให้คุณใช้ชีวิตอย่างฟรีสไตล์ พูดง่ายๆก็คือที่นี่เนี่ยเขาจัดพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วน แต่ยังคงเชื่อมต่อกัน และเราก็สามารถดีไซน์พื้นที่ได้ตามที่ใจเราต้องการ และยังใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดอีกด้วยแหละครับสำหรับผม ASPIRE รัตนาธิเบศร์เวสตันเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ feel special มาก ๆ สมกับคำว่าอิสระแห่งการใช้ชีวิตคนเมืองจริง ๆ มาพร้อมกับความใหญ่ตั้งแต่พื้นที่ส่วนกลาง ไปจนถึงห้องนอนที่ใหญ่สบายมาก ๆ กับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านเท่านั้น ลองแวะมาเยี่ยมชมโครงการกันได้ทุกวันเลยนะครับ